สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผมทางช่องทุ่งนาโนนระเบิดครับ สวัสดีอาจารย์ผู้ที่รักนกเขาเลี้ยงนกเขานะครับเนาะ แล้วก็ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ครับ มื้อนี้พานกมาต่อคอนแลงครับผม หมายทงไฮ่ทงนาครับผมบรรยากาศเวลาสี่โมงแลงนะครับเนาะ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับนกต่อเจ้าสกอตเนาะครับมื้อนี้ มื้อนี้มาหมายทุ่งนาครับลองมาตามนกริ้วตันนะครับเนาะ มีนกริ้วตันกับนกกุกหนึ่งเฮ็ดดีๆครับอยู่นี่ มาเห็นไว้สามสี่มือที่แล้วนะครับเนาะ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับกำลังขันโยนตอนนี้ นกป่าก็ยังไม่เห็นหรอกครับผม อาจจะกำลังลงกินอยู่ครับ เอาจังใดเราไปลบลุ่นกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่หมานมื้อนี้ ไปครับผม ตอนนี้ก็ใส่ไปได้ประมาณจักสิบห้านาทีครับผม ลูกต่อขันโยนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ตอนนี้ฟังพูนครับมีนกป่าขึ้นมาขันตัวหนึ่งครับผม ยังอยู่ไกลอยู่ครับยังบ่มาไกลเนาะ ต้นไม้สูงครับ นกเสียงกลางๆครับบ่รู้ว่าเป็นตัวไม้วะเนาะ อยู่ไกลครับได้ยินเสียงแว่วๆค่อยๆครับผม ครับนกต่ออยู่นี่ครับไกลๆ แล้วก็ฝากทางฟังบุญครับอีกตัวหนึ่งเนาะ ฟังบุญเป็นนกสองกุกครับ ช่วงเวลาสี่โมงกว่าครับนกกำลังลงกินนะครับเนาะ นี่ครับเริ่มขึ้นมาคันได้ยินแล้วครับสองตัวตอนนี้ บ่รู้ว่าสิมีตัวใดมาเข้าบ่เนาะ นกต่อกำลังขันโยนไปเรื่อยๆครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงยี่สิบครับ ใช้ไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเนาะ ตอนนี้บ่มีนกป่ามาเถียงครับผม แดดก็เริ่มจะบดแล้วนะครับเนาะ เริ่มมืดแล้วครับ นกป่าลงกินขึ้นมาขันอยู่แป๊บหนึ่งครับผม แล้วก็เงียบไปนะครับเนาะ ครับ นกต่อห่อขันโยนหาไปเรื่อยเนาะ ตอนนี้บ่ได้ยินเสียงนกป่าเลยครับ เมื่อกี้ขึ้นมาขันสองตัวเนาะ แต่บ่เข้านกครับ ขันอยู่ห่างๆนะครับ อยู่ใกล้ๆพุ่นครับผม ไม้ทงไฮ่ทงนาครับ บรรยากาศดีๆเนาะ เขากำลังเหลืองกำลังกลมครับนี่ เอายังพอมีเวลาลุ้นครับ อีกจักยี่สิบนาทีนะครับเนาะ ยังมีแสงอยู่ครับ ลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีนกมาเข้ามาเถียงบ่เนาะ ครับ นกต่อขันโยนหาอยู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆแล้วครับผม เกือบเกือบหกโมงแล้วนะครับเนาะ อีกบ่กี่นาทีก็จะมืดแล้วครับ บ่มีนกมาเถียงมาเข้าเลยครับผม ครับนกต่อห่อขันโยนอยู่เนาะ ฝนตกสองมื้อครับ นกก็อาจจะอับอับฝนอยู่เนาะ ครับ ช่วงสี่โมงกว่าๆนะครับ เห็นขึ้นจากกินนะครับเนาะ มาขันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เงียบไปครับ ฟังหูครับ บ่มาเนาะครับเนาะ อีกหมู่หนึ่งก็อยู่ฝากทางฟังบุญครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมงครับผม ใกล้จะมืดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็คงจะบ่มีหยังครับมื้อนี้ จะบ่หมานบ่มีแต้มครับ นกก็คงจะเข้าต้นนอนหมดแล้วครับผม เงียบแล้วเนาะ ก่อนแลงมื้อนี้ครับผม มาลองเบิ่งนะครับเนาะ หลังจากฝนตกสองมื้อครับ เมื่อคืนก็ตกแห้งแล้วครับเนาะ แต่มื้อนี้เริ่มมีแดดครับ สภาพไม้ตรงไฮ่ตรงนานะครับเนาะ ไม้สวยครับ ต้นไม้ก็งามเนาะ นกก็พอมีครับ สามสี่มื้อที่แล้วก็มาเห็นไว้เนาะ เป็นนกยูตันครับผม เสียงกลางๆครับนี่ครับ บินขึ้นมาขันอยู่ต้นดู่ใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ อยู่อ่าวนี่แหละครับ ตอนนั้นผมใส่รอบใส่ทั้งนอกเนาะครับเนาะ ใส่ฝากปูนครับ <coughs> ได้ไปตัวหนึ่งเนาะ มาตัวนี้ลองมาตามเบิ่งครับ เพราะว่าเห็นไว้เนาะ โอเคครับผม อีกบ่กี่นาทีคงจะมืดแล้วครับ เดี๋ยวต้องเอานกลงเนาะ ครับผม ตอนนี้เอานกลงเรียบร้อยนะครับเนาะ อีกบ่กี่นาทีจะมืดแล้วครับผม เกือบเกือบหกโมงแล้วตอนนี้ สภาพไม้ทงไฮ่ทงนามื้อนี้ครับ สรุปมื้อนี้คอนแลงบ่หมานบ่มีแต้มครับผม กับเจ้าสก๊อตนะครับเนาะ นี่ครับ มีนกขันอยู่ต้นใหญ่นี่ต้นตัวหนึ่งครับผม ใกล้ๆเถียงนาเพิ่นนี่ครับเนาะ เถียงน้อยๆครับ อาจจะขึ้นจากกินแล้วก็เข้าต้นนอนเลยครับผม พอมาใส่ตั้งแต่สี่โมงบ่มีนกมาไกลมาเถียงเนาะครับเนาะ ขันอยู่ห่างๆครับ นี่ครับใต้ต้นดูหน่อยเนาะ เอา สรุปมื้อนี้คงจะมีแค่นี้ครับผม บ่หมานบ่มีแต้มเนาะครับเนาะ มื้อหน้าค้อนหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้คงจะมีแค่นี้ครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องนั้นนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ